สวัสดีครับ วันนี้ทีมเกษตรบ้านเราขอพาทุกท่านมาชม สวนเกษตรพอเพียงข้างบ้านนะครับผม วันนี้ก็มาชมสวนเกษตรข้างบ้านของพี่ประสิทธิ์นะครับผม ก็ขอพาทุกท่านไปชมด้านในกันได้เลยนะครับผม มีอะไรอีกมากมายนะครับ ลุยไปเลย ไปรู้จักกับเจ้าของสวนเลยนะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อประสิทธิ์ศรีสุราครับผม
ผมคุณพี่ประสิทธิ์เนาะ
ครับ
ครับผมตอนนี้อ่าได้ทำสวนอ่าแปลงแบบ ผสมผสานในบ้านนะพี่เนาะ
ครับเนื้อที่บ้านเล็กๆประมาณเนี้ยครับปลูกกินเองขายด้วยประมาณนี้
ครับผม
ขายพื้นที่ไม่เยอะ
ครับผม
นิดเดียวตามที่ เห็นนี่แหละครับมี ทำเองทั้งหมด
ครับผม ก็ อ่า การทำสวนแบบนี้ อ่าพี่ประสิทธิ์ได้ความคิดมาจากไหนครับผม
แรกๆก็ ดูจาก การทำเกษตรใน YouTube เนี่ยพี่
ครับผม
เพื่อนๆที่เขาแนะนำมาก็เอามาประยุกต์ใช้ ลองทำดูครับผมว่ามันจะได้ประโยชน์แค่ไหนประมาณเนี้ย
อืม ครับผม
กะว่าจะปลูกกินเองพี่ตอนแรก
ครับตอนนี้คือจากปลูกกินเองแล้วตอนนี้อ่า
พอดี ก็ไปขายตามตลาดนัด
อ๋อมีเหลือไปขายตามตลาดนัดด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้สุดสุดยอดเลยครับพี่
ตรงนี้ก็เหลือแต่ประมาณลูกลูกปลายๆแล้วครับเพราะว่า พักหลังมัน เก็บไปเก็บเกี่ยวไปจะหมดแล้วเหลือลูกปลายๆแล้ว
จ้ะ อ๋อลูกไปปลายแล้วเนาะ
ครับผมก็ยัง
อ่าก่อนช่วงก่อนที่ฝนจะลงเนาะก็
ครับผม
จะมีเยอะมากเลยใช่ไหมพี่
เยอะเยอะครับเยอะ
ครับผม
อันนี้ก็เหลือลูกเขากำลังออก นิด เหมือนมันลูกปลายอะเนาะต้นมัน
ผมลูกปลายเนาะ
มันเริ่ม ลามันหมดแล้ว
ครับผม
ก็อยู่ประมาณนี้ครับ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นคลิปที่แนะนำอ่าความคิดนะครับผม การ อ่าทำสวนเล็กๆน้อยๆบริเวณบ้านของเรานะครับผมก็จะประมาณนี้ พี่พิสิทธิ์ครับด้านด้านล่างคือเป็นสระอะไรฮะ
อันนี้เป็นบ่อปลาครับเป็นบ่อปลาหมอ
เป็นบ่อบ่อปลาหมอ
ครับบ่อปลาหมอ
ปลาปลาหมอชุมพรเหรอฮะ
ครับผมบ่อชุมพร
อ๋อครับผม
จะมีบ่อบนด้วยบ่อบนกับบ่อล่าง
อื มครับผม
ไอ้ตรงนี้จะเป็นไอ้บ่อดินครับ
เป็นบ่อดิน
ครับบ่อดิน
ความลึกประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ครับผม
ประมาณสองเมตรครับสองเมตร
สองเมตร โอ้ครับผม
ลึก ความกว้างก็ประมาณเมตรแปดสิบ
เมตรแปดสิบ
ครับ
ความยาวก็ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณสามสิบเมตรได้ครับ
โอ้ยาวไปถึงนู่นเลยใช่ไหมฮะสามสิบเมตร
ครับผม
ครับผมโอ้อันนี้คือเราใช้อ่า รถขุดเอาหรือว่ายังไงฮะ
แมคโครขุดครับ
ไม่โคขุดเนาะโอ้ครับผม
แรกๆก็ใช้แมคโครขุดเพราะว่าข้างล่างจะเป็นดิน ดินหิน
อ๋อเป็นดินหินก็จะขุดยากเราต้องใช้ไมคโครขุดเนาะ
ครับผมแมคโครขุด
ครับผมโอ้ก็ บริเวณ สถานที่ ตรงหน้าบ้านนะครับผม ก็พี่ประสิทธิ์ได้ทำการ ดัดแปลงมาทำสวนผสมผสานขุดบ่อ เลี้ยงปลาหมอชุมพรนะครับผม ก็ถือว่า เป็นบ้านหลังแรกนะครับผมที่มีการขุดสระเลี้ยงบ่อปลาด้านหน้าบ้านนะครับผม โอ้ถือว่าเป็นความคิดที่เก๋ไก๋มากเลยครับ เดี๋ยวก็จะตามพี่ประสิทธิ์ไปเนาะ มาชมสวน เศรษฐกิจพอเพียง ข้างบ้านนะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นผักปังครับผักปังปลูกเองผักปังใหญ่
โอ้ผักปังใหญ่นะฮะ
ครับ
โอ้ยอดสวยงามมากเลยครับผม
ประมาณนี้ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับมัน คือไอ้พวกนี้เขาจะชอบฝนมาก
โอ้ชอบฝน
ครับยอดเขาจะโตมาก
เมื่อคืนฝนตกอย่างหนักเลยฮะ
ครับ
ถือว่าได้รับฝนเต็มๆเลยครับผม
ครับผม
อ๋อยอดผักปังนี่ก็เก็บไปจำหน่ายด้วยใช่ไหมฮะ
ปกติละกิโลละหนึ่งร้อยบาท
กิโลละหนึ่งร้อยบาท
ครับผม
อืม
ปังบ้าน
ครับผมผักปัง ผักปังบ้านนะครับผมยอดใหญ่ๆเลยครับ ครับนี่ก็จะเป็น บ่อเลี้ยงปลาหมอชุมพรนะครับผม ซึ่งเมื่อคืนก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยครับก็ทำให้น้ำออกเป็นสี หน่อยนะครับผม สีตามดินธรรมชาตินะครับ ด้านในก็จะมีปลูกต้นกล้วยด้วยนะครับผม ครับก็กำลังออก กำลังเป็นลูกนะครับผมต้นกล้วย ก็มีต้นมะม่วงนะครับผม ครับพื้นที่เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับผม เราสามารถ ปลูกสร้างอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับผมในการปลูกพืชผักสวนครัวไว้กิน ด้านข้างก็จะเป็นปลูกต้นมะเขือนะครับผม ครับ การจัดสวนก็จะมีด้านข้างของสระ เลี้ยงปลาหมอชุมพรนะครับก็จะปลูกผักนะครับผมก็จะเป็น ผักบวบเหลี่ยมนะครับ ตามพี่ไปเสร็จไปเลยครับผมข้างในก็จะเป็น ปลูก บวบเหลี่ยมนะครับผมซึ่งในการปลูกบวบเหลี่ยมนี้ก็เราจะใช้ถุงดำนะครับในการ ปลูกนะครับผม เราไม่ต้องขุดไม่ต้องอะไรนะครับก็จะใช้ ถุงดำใส่ดิน แล้วก็ปลูก ผัก แบบนี้นะครับผม พี่พิเศษครับนี่เลี้ยงอะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็ปลาหมอชุมพรเหมือนกันครับ
ปลาหมอชุมพรอ๋อเลี้ยงในบ่อผ้าใบ
ไอตัวนี้จะเป็นบ่อพักครับ
เป็นบ่อพักนะฮะ
บ่อพักสำหรับอนุบาลปลาเล็ก
อืมครับผม
พอพอโตเขาโตพอได้ขนาดเขาก็จะเอาลงปล่อยบ่อดินเลย ครับตัวเนี้ย
อืมครับผม ตัวนี้ก็เป็นบวบ บวบเหลี่ยมผสมกับบวบอะไรฮะ
มี บวบเหลี่ยมบวบงูครับผมบวบเหลี่ยมผสมบวบงู
อ๋อบวบงูนะครับผม ครับบวบงูก็ จะเป็นลายๆใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็จะเป็นลายๆครับผมก็จะการจะปลูกก็จะเป็นเป็นทิวแถวอย่างนี้นะฮะก็จะมีเชือกลังให้เขาเลื้อยขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมก็จะเลื้อยขึ้นอย่างนี้เลยฮะผัก บวบเหลี่ยมบวบ อ่างู ครับผม ด้านบนก็จะเป็น มีไม้ไผ่ทำเป็นฐานนะครับผมก็จะมีเชือก ร้อย เป็น ขั้นๆนะครับผมเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อตึงให้ กิ่ง ใบไม้พวก ยอดต่างๆให้อยู่ด้านบนนะครับผม อ๋อดูสวยงามมากเลยครับผม ตอนนี้ก็บวบเหลี่ยมก็ทางพี่ประสิทธิ์ก็ได้เก็บไปจำหน่ายหลายรุ่นแล้วนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นช่วงปลายๆนะครับ ก็จะมี ผลผลิตเหลืออยู่น้อยอยู่นะครับผม แต่ก็จะเป็นแนวทางนะครับผมความรู้เบื้องต้นในการทำเกษตร แบบนี้นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่กว้างมากนะครับ แล้วก็หาถุงดำ มาปลูกแบบนี้นะครับแล้วก็จัดสวนรูปทรงให้ได้สวยงามแบบนี้นะครับผม ครับก็จะมีบริเวณด้านกว้างครับผมก็จะอ่า ครับฝั่งนี้ก็จะดูกว้างขวางนะครับ ครับพื้นที่ ด้านหน้าบ้านนะครับกับข้างบ้าน ด้านล่างก็จะเป็น ปลูกฟักทองนะครับผมก็กำลังขึ้นเป็นยอดนะฮะ ทำไว้กินหรือจะกินแล้วแล้วก็ไปจำหน่ายนะครับผม พี่พิสิทธิ์ครับพี่อ่าได้ทำโครงการอ่าปลูกพืชผักสวนครัวในบ้านแบบนี้พี่ทำมานานยังครับผม
เริ่มต้นก็ประมาณสองเดือนที่แล้วครับผม
สองเดือนที่แล้วเนาะ
ที่เข้ามาร่วมครั้งแรกเลย
ครับผม
ได้เริ่มมือทำเนาะ
เริ่มมือทำครั้งแรก
ก็เก็บได้ประมาณสองรุ่นแล้วครับ
อ๋อผักที่เราไปขายเนาะเก็บได้สองรุ่น
ครับ
นะ
ก็ถือว่า ตลาดรองรับดีครับ
ครับผม ก็เราไปขายที่ตลาดแล้วก็ มีพ่อค้าแม่ค้ามาซื้อเรา
ดีครับอุดหนุนดีครับผม
อ่า ดีเลยเนาะ แป๊บเดียวหมด
พับเดียวหมด
โอ้ครับผม
ส่วนมากก็ฟักทองและบวบงูบวบประมาณพวกประมาณบวบนี้แหละครับขายดี
ขายดีอ๋อบวบขายดียิ่งยิ่งเราอ่าปลูกแบบไม่มีสารเคมีเนาะ
ครับผมปลูกแล้วปลูกปลูกธรรมชาติปุ๋ยคอกเพราะว่ารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยคอกธรรมดาครับ
ครับผม และปลาหมอนี่พี่เลี้ยงมานานยังฮะ
ปลาหมอก็ประมาณสองเดือนได้
สองเดือน
สองเดือนจะสามเดือนแล้วครับนี่เดือนที่สาม
ครับตอนนี้เริ่มจำหน่ายได้ยังฮะ
อันนี้ก็ ปกติก็ ขายมั่ง
ขายบ้างแล้วเนาะตัวนี้ครับผม
ครับขายมั่งแต่มันก็ยังไม่ตัวยังไม่ได้โตเนาะ
ไม่โตเต็มที่เนาะตอนนี้พี่เลี้ยงประมาณกี่ตัวครับเนี่ยบ่อตรงนี้ฮะ
บ่อนี้วิ่งประมาณพันหนึ่ง
พันตัวเนาะครับผม
ตัวปกติ
อ๋อ
มันก็ ไม่ค่อยจะชอบอยู่อย่างเงี้ยครับปลาหมอ
ครับ มันก็จะชอบอยู่แบบน้ำ
หน้าฝนหน้าฝนแล้วมันจะออกไง
นะ อ๋อตัวนี้มันปีนออกหรือเปล่าฮะ
เวลาน้ำล้น
อ๋อมีปีนออกบ้างเนาะ
ออกเราต้อง เราต้องดูครับ
ต้องคอยดูนะครับผมเพราะว่าเกิดเขาปีนออกก็เขาน่าจะอยู่ในบริเวณบ้านเราเรานี้เนาะ
ครับช่วงนั้น ครับมันอยู่ประมาณนี้ครับไม่ไปไหน
ครับผม
เราก็ต้องเก็บดูเก็บลงทุกวัน
ครับผม
แต่อย่างเมื่อคืนก็ฝนตกหนักเนี่ย
หนักมากเลยนะเมื่อคืน <laughs> ครับผมอ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ประสิทธิ์มากๆเลยครับที่มาแนะนำมาบอกเล่าสู่กันฟังเนาะในการทำเกษตรในบ้านข้างบ้านของเราแบบนี้
ครับผม ครับ
เราก็สามารถผลิต ไปจำหน่ายได้ครับผมก็จะเป็นงานเสริมของเราเนาะ
ครับ ครับผมทำ
ครับผม
ขายบ้างกินบ้างครับประมาณนี้อยู่ได้มีรายได้
ครับเรามีได้กินแล้วก็ได้ขายบ้างเนาะก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตของเรา เรารักในสิ่งที่เราทำเนาะ
ครับผม
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่ประสิทธิ์มากๆเลยครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับผมหากท่านชอบคลิปแนวนี้ถิ่นเกษตรบ้านเราช่วยกดติดตามช่วยแชร์ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราเป็นอย่างยิ่งเลยวันนี้ ต้องไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย